ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ครับก็วันนี้มียันม่านะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ จมน้ำนะครับ เครื่องคว่ำจมน้ำมานะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ ไม่รู้ว่าข้อติดหรือว่าการคดนะฮะ เดี๋ยวเรา มาลื้อดูก่อน นะครับว่า เป็นอะไรเนาะ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมาให้ดูนี้นะครับ นี่นะครับ ผลของ การใช้ตุ้มเดิมนะครับ นี่ นี่แค่เครื่องคว่ำนะครับ ไม่ได้เร่งอะไรนะ นะครับ สลักอันนี้นะครับ มันหลุดนะครับ มันหลุดได้นะครับ นี่ หลุดได้นะครับ แล้วก็ตุ้มหายไปตัวหนึ่ง นะครับ ลูกค้าบอกตุ้มหายไปตัวหนึ่ง นะครับ ลูกค้าลือมาแบบนี้เลยนะครับ ข้อติด อ่าอาจจะไม่ใช่ข้อติด อาจจะเป็นลูกติดอย่างเดียวนะครับ นี่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกติดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลื้อดูว่า ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ไปนะครับ ครับก็ นะครับ ที่นะครับที่ว่า หมุนไม่ได้นะครับ เราได้ทำการรื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นะชาร์ปก็ปกตินะครับ นี่นะ ข้อเหวี่ยงก็ชาร์ปปกตินะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วก็ที่มีผิดปกติก็คือนี่ที่ว่ามันติดนะครับ ที่ว่ามันติดหมุนไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ปอกนะครับ ปอกแตกนะครับ นะครับ ลูกนะครับ ลูกไม่เป็นไรนะครับ แต่มีมีแตกตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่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 นะครับ หลังลูกนะครับ ก็มีรอยร้าวหน่อยนะฮะ นะครับ แล้วก็นี่ก้านคดนะครับ ถามว่าทำไม มันถึงตรงนี้มันถึงเป็นรอยแตกแบบนี้นะครับ นี่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ก็คือก้านคดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทำไมถึงคดได้นะครับ ก็คือ อ่าเครื่องตัวนี้นะครับ เป็น เครื่องเขาดึงน้ำอยู่นะครับ สูบน้ำแล้วทีเนี้ยเครื่องมันตกน้ำนะครับ มันตกน้ำ แล้วทีเนี้ยน้ำน่าจะเข้า ไอ ดี นะครับ แล้วก็เข้าไปใน หัวลูกสูบแบบนี้นะครับ มันก็เลยอัด ทำให้ก้านคด พอก้านคดเนี่ย ทีเนี้ยพอก้านคดแล้ว น่าจะเป็น ไอ้ตรงนี้นะครับ มันน่าจะไปขูดกับข้อเหวี่ยงนะฮะ น่าจะไปขูดกับข้อเหวี่ยงตรงเนี้ยนะ เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงเนี้ย ช่วงสูบของของข้อเหวี่ยง นะครับมันก็เลย เป็นลักษณะแบบที่เห็นนี่นะฮะ ก้านคดแบบนี้นะครับคดซ้ายขวาด้วยนะนี่ ลูกนะครับ นี่ลูกเป็นแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับกับเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น อ่านี่นะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า แอล เอ็ม นะครับเจ้าโลก นะครับมือหมุนกลาง นะ ก็ลูกค้าบอกว่า อันไหน ไม่ดีก็เปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วก็หมดใช้งบเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆท่านใดสน สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวทำ ทางเราก็จะ ประกอบแล้วนะครับล้างประกอบ นะครับเดี๋ยว จะมาให้ดูอีกทีหนึ่งตอน ประกอบอะไรชุดอะไรแต่งด้วยแล้วก็ ติดเครื่องให้ดูนะครับ ครับ ก็ นี่นะครับสาเหตุที่การค้นก็คือ น้ำน่าจะเข้าไปดัน ในในในห้อง เผาไหม้นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าดันช่วง ลูกสูบขึ้นสุด กระแทกกับน้ำนะครับ ทำให้ก้านคดดีนะครับ ดีนะครับข้อเหวี่ยงกับอ่าอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าขาดนะงานเข้านะครับหมดหลายนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราทำการล้างอะไหล่ แล้วก็ประกอบนะครับใส่ชุดไล่ข้างด้วยนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมดงบไปเท่าไหร่เนาะฮะ ครับก็เดี๋ยว จะมาถ่ายดูตอนประกอบเสร็จแล้ว ครับก็นี่นะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือนี่เลยตุ้มดาม นี่นะ นี่ตุ้มแต่งนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ สปริงนี่สปริงวาล์วนะครับ สปริงกาวนาใส่ไปแล้วนะครับนี่ นะ สปริงกาวนาใส่แล้ว นี่นะครับสปริงกาวนาเราก็ใส่ให้แล้วนะครับ นี่นะ เนี่ย แล้วก็ก้านสูบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก้านสูบแท้ นี่นะครับ ก้านสูบแท้นะครับ ชุดปลอกลูกแหวนแท้ทั้งหมด นะ นี่นะ นะครับก็เดี๋ยวเราทำการประกอบ นะครับ อ่าโอเค นี่นะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาลองติดเครื่องกันดูนะครับ อันนี้เป็นเบี้ยวยันม่าร้อยยี่นะ นี่นะครับ เป็นเบี้ยวแต่งนะ นี่นะครับ ก็มีเบี้ยวนะครับ มีตุ้มนะครับ แล้วก็สปริง กาวนาสปริงวาล์วนะครับ นี่ สปริงกาวนานี่นะครับ ก็สปริง สปริงวาล์วนะครับ ถามว่าเบี้ยวแตกต่างกันยังไง นี่อันนี้เบี้ยวเดิม ตัวทีนะ นะเบี้ยวเดิมนะครับ ตัวทีนี่ นะครับ อันนู้นเบี้ยวแต่ง ตัวโอเห็นปะ นี่นะเพื่อนๆ ตัวโอเบี้ยวร้อยยี่แท้ นะครับ ตัดตูดแล้วนะครับ ตัดตูดแบบนี้แล้วนะฮะตูดไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ไฟก็จะแก่กว่ากันนิดนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว เราก็จะประกอบ แล้วก็ลองสตาร์ทเบิ้ลเครื่องดูเนาะนะครับ อ่ะโอเคครับ นี่นะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูกันว่าการเร่งนะครับ ระหว่างใส่ชุดไล่ข้างไป กับของเดิมอะแตกต่างกันยังไง นะครับ นะครับ อันนี้ก็แปลงชุดก๊อกน้ำมันด้วยนะ เป็นของ อี ที นะแท้นะ ส่วนใต้ถังเราก็ทำการอุด นะครับนี่ อุดแบบนี้นะครับ นี่นะ ต่อสายออกมาหน่อยนึงแล้วก็หาอะไรอุด นะครับ นี่รอบเดินเบา เดินเบาได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กองเราก็แปลงให้นะครับ นี่นะ ใครที่ อยากรู้นะครับว่า แปลงยังไงนะครับ <coughs> นี่นะครับดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ใต้ถังก็อุดแบบนี้ นะฮะ ต่อสายออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็หาอะไรอุดลูกปืนก็ได้นะครับนี่สองข้าง อุดไปเลยนะครับแล้วก็ต่อนี้ ส่วนอีกสองสายเนี้ยต่อยังไงก็ได้ ต่อออกมาเนี่ย ให้ลมมันหมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับ มันจะน้ำมันมันจะไหลมาไม่ขาดนะฮะ นี่นะ แล้วก็น็อตตรงนี้นะครับนี่ให้เป็นแบบนี้นะ แล้วใส่ตัวเมียเข้าไปสองตัว นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับใส่สปริงผมนะครับเครื่องเดิมใช้งานปกติเนี่ยไม่ต้องจูนก็ได้นะครับ นี่นะครับยังไม่ได้จูนนะ นี่ เดี๋ยวไม่ได้เอาออกนะ นะ ถามว่าพอไหม ก็เราไม่ได้เร่ง รอบจัดนะครับตัวนี้ขอไปใช้งานปกติทั่วไปนะครับเราก็จูน ตามนิดๆหน่อยๆนะครับ เราไม่ต้องเติมเยอะอย่าง เครื่องตัวเนี้ย ใส่ชุดไล่ข้างไม่ต้องจูนหรอกนะครับ ใช้งานได้ปกติ ดึงน้ำบ่อบาดาลได้อะไรได้ปกติ นะเป็นสเต็ปใช้งานขับหลังถนนนะ ลูกค้าบอกว่าขอมันๆถ้าเครื่องติดน้ำนะไม่ต้องจูนหรอกนะครับ ใช้แบบนี้แหละ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจอยากจะทำเครื่องนะครับ ติดต่อสอบถามผมได้นะครับที่ Facebook นี้ นะครับ นี่นะ Facebook นี้นะครับหรือว่าเบอร์โทรนี้นะครับ นะหรือ Facebook นี้ก็ได้นะครับ นี่นะ นี่นะครับช่างนพกาวนาบินนะครับเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งห้าห้าแปดสองสามสี่เจ็ด นะครับหรือว่า Facebook นี้นะครับมีสองเฟซหรือว่าทางเพจช่างนพกาวนาซิ่งก็ได้นะครับ นะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว เราจะทำการใส่ท่อ ลูกค้าบอกขอท่อยิงทรายหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวก็ ไปติดตามผลงานกันด้วยนะครับฝากติดตามผลงานให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่เพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าฝากติดตามนะครับแล้วก็กด ถูกใจให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ